ฮึ สวัสดีสุมิตรา เจ้าคิดจะฆ่านาคราณีที่ยิ่งใหญ่อย่างฉันน่ะเหรอ ฝันไปเถอะ งั้นเจ้าดูนี่เอาละกันนะ สเปรย์เรดูเปล ลาซันเฟ <laughs> ดูพลังของฉันเอาละกันนะสุมิตรา คิดจะฆ่าคนอย่างฉันที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ คิดผิดแล้วล่ะ <laughs> เจ้าไม่มีทางฆ่าข้าได้หรอกนะ เพราะข้าไม่บอกหรอกว่าพลังของข้าหรือหัวใจของข้าอยู่ที่ไหน <laughs> ข้าหลอกเจ้า ใช้สมองคิดด้วยนะ ว่าเจ้าจะเอาตรงไหนมาชนะราณีแห่งนาคินอย่างข้า <laughs> เจ้าดูพลังของข้าดีๆแล้วกัน อัมมา ราซันนายา อายีอายาเวนเซ พลังของข้ามีอีกมากมาย เดี๋ยวข้าจะแสดงให้เจ้าดูนะ มาดูเลย อันตรยาเอสเปลา <laughs> เป็นยังไงล่ะ ตะลึงละสิ เจ้าก็ยืนโง่และตะลึงต่อไปแล้วกัน อย่าคิดมาฆ่าคนอย่างข้าอีก ข้าไปละ บาย